ซึ่งตอนนั้นไม่มองหน้ากันแต่ตอนนี้เหตุการณ์มาอยู่ด้วยกัน เพื่อภารกิจอะไรเพื่อภารกิจโค่นและท่านบอกว่านะก็มีสมาชิกพรรคผู้ใหญ่ของพรรคนั้นนะมาเล่าให้ท่านจำลองฟัง ว่าท่านจำลองมันเป็นแบบนี้นะ เพราะระบบของพรรคพลังธรรมของท่านนี่มันเป็นระบบที่พรรคการเมืองชั่วเนี่ยเกิดไม่ได้เลย นักธุรกิจเลวเกิดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นมันจึงมีคนที่จะ โค่นท่าน สรุปแล้วลุงจำลองเข้าใจว่าไอ้พวกทหารข่าวโน้นที่มันปฏิวัติมันเข้าใจผิดเข้าใจว่าจำลองศรีเมืองเป็นรัฐเป็น มีอำนาจเมื่อไหร่นี่จะไปขุดรากถอนโคนเขา เขาก็เลยแบ่งกันมาเพราะฉะนั้นบางคนตายเสร็จเมียทะเลาะกันเรื่องเงิน 4,000 ล้าน พูดอย่างนี้พอนึกออกนะ
แกล้งนึกไม่ออก
<laughs> ที่ให้ทักษิณ ได้ดาวเทียม
อ่ะเมื่อวานนี้ครับก็เรียบร้อยมติวุฒิสภา 122 ต่อ 19 เสียง ได้คุณสุภามานั่งกรรมการปปช.
รู้แล้ว
อันดับแรก
รู้แล้ว แต่ท่านพูดดีนะ
รู้แล้วฮะงั้นผมไม่พูดละ
ท่าน <laughs> ท่านได้เลยไม่ท่านพูดดีท่านบอกท่านพูดทำนองบอกว่า ก็ในชีวิตนี้นี่นะครับ ปฏิฐานไว้เลยว่า ยังไงยังไงก็จะกำจัดพวกที่เป็นมารสังคม
ครับ
พวกขี้ช่อทั้งหลายนี่ท่านบอกว่าท่านไม่เอาไว้หรอก
ครับ เมื่อวานวุฒิสภาก็มีการพักประชุมแล้วก็ตรวจสอบประวัติ ที่จริงประวัติ <laughs> ท่านทำดีมาอยู่คลังตลอดมาเมื่อวานก็ต้องสวดต้องตรวจเลยเห็นไหม
ตรวจทำไม
เอาตรวจสอบประวัติคุณสุภา
ก็ได้ไงก็ถูกแล้ว
นะฮะแล้วเสร็จแล้วประมาณ มีการประชุมรับไป40นาทีคุณเคยเล่าเรื่องนี้ให้ผู้ชมฟังว่าเดี๋ยวท่าน
อ๋อคืออย่างนี้ท่านผู้ชมครับ
พักไป 40 นาทีแล้วก็เข้าสู่กระบวนการลงคะแนนรับกันครับ
คื ออย่างนี้ครับเวลาสสเขาสบเขาจะประชุมลับกันนี่ คือถ้าประชุมเปิดเผยกับประชุมลับมันต่างกันยังไง ประชุมเปิดเผยก็คือ
เหรอ
ถ่ายทอดทางโทรทัศน์วิทยุ
ครับ
ผู้สื่อข่าวเขาฟังได้บันทึกได้ จะถ่ายคลิปวิดีโออะไรก็ได้หมดแหละ แต่ถ้า พูดเสร็จแล้วมันพาดพิงบุคคลที่สามนี่เขาสามารถไปฟ้องไปร้องไอ้คนที่เป็นสสสวได้ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าประชุมลับนี่จะไป บอกเลยไอ้คนนี้พ่อเป็นยังไงลูกเป็นยังไงโกงมายังไงกินกันยังไง ว่ากันได้เลย เหมือนพระอยู่ในอุโบสถนี่แหละ พอว่ากันได้เสร็จ จะไปฟ้องไปร้องกันได้ไหมคำตอบคือไม่ได้
เป็นว่าสุภาครับได้122คะแนน ไม่เห็นชอบ19คะแนน
ไอ้ที่ไม่เห็นชอบเนี่ย ต้องกากบาทเปิดดูกำพืชมันสิ
เห็นไหมเห็นไหม ถ้าผมไม่พูดนะก็ไม่รู้ว่าไม่เห็นชอบกี่คะแนนเห็นไหมทำให้คุณได้รู้ว่า
เห็นไหมล่ะ คนอย่างสุภาแล้วคุณไม่เห็นชอบนี่คุณจะไปเอาคนแบบไหนอีกเอาคนแบบไป
19 คะแนน ไม่ได้หรอก ไม่คุณจะไปตัดสินตัว
ตระกูลชินวัตรอ่ะ
นั่นคือความรู้สึกของเราแต่คนที่ไม่เห็นชอบเนี่ยเป็นความรู้สึกของเขาไม่งั้นจะมีโจรไปบุกโรงพยาบาลจุฬาเลยแล้วคุณไปคุณบุกไหม
ผมเชื่ออะไรไอ้ 19ตัวเนี่ยก็คง
เห็นไหมฮะ
ขี้ข้าของชินวัตรนั่นแหละ
ครับ งดออกเสียง4เสียง เดาไม่ออกว่าใครที่งดบ้างนะฮะ และมีบัตรเสียอยู่2บัตร
นี่ท่านพูดก็พูดนะ ไอ้งดออกเสียงนี่ผมว่า
ประธานไหม
ไม่หรอก ไอ้ ประธานยกเว้นท่าน
อืม
แต่ประธานมี คนเดียวนี่
ครับ แต่ที่งดออกเสียง4เสียงฮะเมื่อวาน
จะไม่เสียงได้ สุดที่ต่างว่าประธานงดออกเสียง
เดาไม่ออก
ตัวประธานงดออกเสียงนะแต่3เสียงเนี่ยท่านเป็นสวนะ
ครับ อืม
กินเงินเดือนชาวบ้านนะ
ครับ
แล้วบางคนกิน2ต่อด้วยกินในฐานะที่เป็นข้าราชการเกษียณไม่พอกินในฐานะที่เป็นสวอยู่ด้วย
คือดันไม่ใช้เสียง นั่งนิ่งเฉย
ก็เขาเรียกมาให้แล้วนี่คุณแยกไม่ออกไม่ดีชอบไม่ออกแล้วว่า
อืม
ท่านสุภาเป็นคนแบบไหนพูดก็พูดนะ คนที่ไม่ยกมือให้สุภานี่ ผมยังเคารพ กว่าคนที่ไม่ออกเสียงนะ
เออ
ไม่เป็นไม่ออกเสียงนี่คุณซื่อบื้อเหรอ
ครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
ปัญญานิ่มเหรอ
วันนั้นกินฟรีเลยฮะกินฟรีอยู่ฟรีฉี่ฟรีอึฟรีเลยฮะ
นิสัยแบบนี้มันใช้ไม่ได้หรอกครับ
ครับ แล้วอุตส่าห์เขาเลือกมาเนี่ยคุณไม่รู้จะทำยังไงตัวเอง
และ การประชุมลับเป็นชั่วโมงเนี่ยนะเขาว่าอย่างโน้นเขาว่าอย่างนี้ คุณไม่ฟังนะ
คือพูดกันเต็มที่เลยพูดง่ายๆ
คืออย่างน้อยก็ให้เกียรติคนข้างๆมาสิอาจารย์ธรพูดจนปากแฉะน้องดอกพูดปากแฉะไอ้ทางนี้ก็บอกว่าไม่ควรจะยกมือให้หรอก
ไม่ฮะ
แล้วนั่งอยู่ตรงกลางนั่งมาล็อกป๊อกเนี่ยฟังไม่ออกนะ
แต่19เสียงเนี่ยนะฮะยังไงเสียให้ว่าคุณสุภาตัวเป็นทองด้วย สามารถถอดรูปเงาะออกและตีคลีชนะศัตรูด้วยมันก็เอาไม่เอาอยู่ดีอ่ะ
ก็ช่างมัน
พวกนี้ไม่ต้องสนใจมันละ
ก็อย่างนั้นมันก็ยังดีประเภทซึ่ง
แต่ไอ้4 เสียง
เป็นไม้เป็นอาจารย์ว่าเป็นอะไรเป็นเศษสวะนะ
ฮะ ครับ
ลอยมาลอยไปลอยไปไอ้สี่เสียงนี่เศษสวะ
รอยแปะแปะตลิ่งอย่างเดียว ก็บัตรเสียสองบัตรแค่บัตรเสีย2บัตรผมก็ยังงงเลย
ก็
ระดับนี้ทำบัตรเสียได้ยังไงวะ หรือกาผิด
ไม่ผิดละ
ขีดผิด
เจตนา
บัตรก็กาแล้วก็ใส่ซองอย่างละเอียดเรียบร้อยนะครับเอาละเป็นอันว่า122ต่อ 19ต่อ19คือไม่เห็นชอบอยู่19ตัว
ครับ
ฮะ
แต่ว่าเห็นชอบใน122มนุษย์นะฮะ ลงคะแนน ครั้งนี้เขาบอกว่าใช้วิธีการลงคะแนนแบบหย่อนบัตรลงคะแนนกันเลยทีเดียว
ครับ
นะฮะเนี่ยหย่อนบัตรลงคะแนนถ้าตาสีตาสาผมว่าไอ้บัตรเสียเนี่ยยังพอว่ากัน สวคุณ
สว ผู้ทรงเกียรติด้วย
ที่ทำบัตรเสียคือลังเลใช่ป่ะ เฮ้ยกู ไอ้ใจก็สุภาเนี่ยเขาดีแน่ถ้าเอาสุภาไปเนี่ยแล้วก็ไอ้ที่มันเป็นนายเราเป็นทาสมันนี่วะกูทำเสียมันซะเลย
กลัวไง ใช่
เดี๋ยวเราออกตัวแรง
ถูก
ผมเชื่อเลย
ไปเรา จะไม่อนาคตข้างหน้าเราอาจจะแย่
ไม่
ใช่ไหม
ฮะ
อาจารย์บอกว่าเป็นการลงคะแนนครั้งแรกไม่มีประสบการณ์
ฮะ
ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วครับ
เอาจะได้แก้กับทักษิณไง
เอาเหรอไอ้19คะแนนเนี่ยไอ้พวกที่บัตรเสียเนี่ยนะ
19นี่มันต้อง
ถ้าวิเคราะห์นะ
แล้วเชื่อผมไหม
19เสียงเนี่ยนะครับเขาแน่นอนอยู่แล้วละครับจะหมาก็หมาเลวก็เลวชั่วก็ชั่วแรดก็แรดไปเลยแหละนะครับเขาชัดเจน
รู้เลย
จะเลือกเขาชัดเจนจะเลือกเป็นสัตว์ประเภทไหนไปแล้ว
รู้เลยว่า
แต่ว่าไอ้4เสียงเนี่ยยังลังเลว่ากูนี่สัตว์ประเภทไหนดีส่วนไอ้2เสียงเนี่ยเอาสุภาแน่นอน
ลังเล
แต่กลัวว่าเกิดเอาเป็นบัตรดีเป็นสุภาไปปั๊บเนี่ยเดี๋ยวสุภาเดี๋ยวไอ้ซีกของตัวเองเนี่ยจะแพ้ คิดว่าไอ้ซีกตัวเองจะมากกว่านี้หรือเปล่า ถ้าลงไปซีกของทักษิณปั๊บเนี่ยเดี๋ยวไอ้น่าจะชนะอีก
อันนี้
แล้วกูเอาบัตรเสียดีกว่าวะ
ฮะ
ไอ้นี่ลังเลอยู่นะ
ลังเล
ไอ้เรื่องจะบอกไม่รู้นะกาบัตรเสียผมว่าลาออกซะแล้วไปตาย ผมไม่เชื่อ
ลังเลครับ
ใช่ไหม
พูดง่ายๆคือภาษาเรานะ ค่าโปสเตอร์กับทักษิณให้มา
ครับ
แต่ทีนี้ใน19ตัวนี่เมียขวัญชัยอยู่แน่นอน
อ้าว
ศรีเมืองที่อยู่ มหาสารคามเนี่ยมีแน่นอน19ตัว
ครับก็เป็นว่าคุณสุภานะครับสุภานี่คนที่คิดดีต่อบ้านต่อเมืองจะรู้ว่าคุณสุภาเป็นอย่างไร
ครับ
นอกจากโจรที่คิดร้ายต่อบ้านต่อเมืองนั่นแหละครับที่บอกว่า เจ็บใจมากแต่ถึงอย่างไรก็
และ ไม่
122ครับ
และผมขำไอ้ปลัด
จบ
กระทรวงการคลังนะ
ฮะ
ที่เหตุผลในการย้าย ท่านรองสุภาไปทำที่อื่น เนื่องจากวิเคราะห์ดูแล้วท่านรองสุภาเป็นคนที่มีความตั้งใจทำงาน เห็นแก่ประโยชน์ของบ้านของเมืองเป็นคนตรงไปตรงมา จึงเห็นควรให้ไปอยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวกับ เพิ่มประสิทธิภาพของบุคลากร <laughs> ผมละขำประหลัดนะโอ้
ไอ้ขิกเอ้ยขิก
ย ในชีวิตนี้ ถูกใครถูกไอ้ชินวัตรมันสั่ง ต้องยอมแล้วนะ
อยู่ดีไม่ว่าดี
ประหลัดก็เป็นคนดีนะกระทรวงการคลังนะผม
แต่เขาให้เอาสะพายไปสวมจมูกได้ไงนั่นมันควาย
ก็บังคับเลยสิแล้วทำไมไปยื่นจมูกให้เขาทศภายท่าน รองสุภาเป็นคนดี
ก็เหมือน คุณทวินไงฮะที่ศาลท่านพูดแล้วนั่งขำอ่ะก็ชื่นชมว่าคุณทวินเป็นคนดีเป็นคนตรง
เป็นคนดี
เดี๋ยวจึงต้องย้ายไปอยู่ตรงนั้น ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าคนเขาดีเขาซื่อเขาอยู่ที่ไหนก็ปรึกษาเขาได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ได้มากกว่าอีก
ศาลยังอุตส่าห์ผมว่าไม่เคยเห็นศาลเนี่ยจะปลีกย่อยละเอียดลำดับญาติเท่าที่ผ่านมาแล้วนะครับ
แต่ ท่านสุภาท่านก็น่ารักนะพอได้ผู้สื่อข่าวไปถามท่านบอกว่า ท่านไม่รู้สึกน้อยใจหรอก เป็นข้าราชการอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ทั้งนั้นแหละ
ฮะ
เพราะเราเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเขา
อืม
เขาจะให้เป็นอะไรก็ต้องเป็นทั้งนั้นแหละ
ครับ
อาจารย์ครับก่อนที่เราจะไปข่าวอื่นผมขอตรงสอรสนิดนึงได้ไหม
<laughs> ยัง
นิดนึงเถอะผมเห็น
มันไม่รู้ตัวเองมันตายแล้วนะ
ฮะเมื่อวานนี้ที่เขาดาวกระจายเพื่อไป บำเพ็ญเพียรตามสถานีโทรทัศน์ฟรีทีวี3579อย่างที่อาจารย์ไปที่ช่อง5
เออ
3 5
5 7
7
9 11 ครับ
9 11ไป3
ครับ
5 7 9 11ไอ้ข้อเสนอที่เขาไปน่ะนะผมก็พบกันนิดเดียว
ฮะ
ก็คือสิ่งที่ไปขอ ที่ไปดาวกระจายได้ไปเป็นเพียรไปขอข้อที่หนึ่ง ขอว่าให้คณะผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ดังกล่าวนี่นะครับ
ครับ
ก็ขอให้ท่าน ก็ออกรายการเป็นปกตินั่นแหละได้เวลาหนังเวลาโฆษณาขายเวลาไปเหมือนพวกเรานี่ก็ทำไปเถอะไม่ได้ว่าหรอก
ฮะ
แต่ขอสองอย่าง อย่างที่หนึ่ง ถ้ากปปสนี่มีแถลงการอะไร เฉพาะแถลงการนะต้องย้ำตรงนี้
ฮะ
บางคนเข้าใจผิดไป แถลงการสองของสอรส มันข้ามไปแล้วสองอย่างอย่างแรก
ลบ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 ตั้งต้นใหม่ตั้งต้นใหม่อย่าสับซ้อนอย่าสับซ้อน
ลบ อย่างแรก
ฮะ
ถ้ามี ประกาศ
กปปส
หรือแถลงการของกปปส
ฮะ
ซึ่งมีกำนันสุเทพเป็นเลขาธิการกปปสนี่ก็ขอความกรุณาให้สถานีดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ครับ
ช่วย
ช่วยกรุณา
ประกาศให้ด้วย
ช่วยกรุณาถ่ายทอด
ค่ะช่วยจะถ่ายทอดให้ด้วยเพื่อจะให้ประชาชนทั่วประเทศได้เห็น
ฮะ
ไอ้พ่อทีวี13สยามไทยของพวกเราทั้งหลายนี่มันดูได้กระจิ๊ดเล็ด
ครับ
นะ
แต่มีเยอะนะ
ก็แต่ก็เยอะแต่มันกระจิ๊ดเล็ด มันดูถึงลาวไม่ได้เพราะอะไรเถอะ ประการที่สองทีนี้ เนื่องจากว่าทางกปปสเนี่ยเขาก็วิเคราะห์กันแล้วว่าสอรสเนี่ยนะศูนย์อ้างยี่ร่ำสุรานี่
ฮะ
มันตายไปแล้ว แล้วมันผิดกฎหมาย เพราะกกตไม่ได้รับรอง ทางกำนันสุเทพเวลาขอร้องว่า ถ้าเป็นการประกาศหรือแถลงการของสอรสนี่ ขอให้สถานีโทรทัศน์ดังกล่าวเนี่ยนะครับ กรุณาอย่าเอาแถลงการของ
สรส
สอรสนี่มาอ่านเพราะมันเป็นยาพิษ
ฮะ ครับ เนี่ยนะฮะก็เพราะเหตุนี้แหละครับทางสอรสเนี่ยเลยขู่ทางผู้บริหารวิทยุทีวีทุกช่อง
ครับ
ห้ามหนุนกปปส ขู่มีโทษทางอาญาและทางแพ่ง
พูดตรงกันข้ามเลย
นี่แหละแล้วก็ไปยังไง
ฮะ ซึ่งเรื่องนี้นะครับนางสาวสิริมาสุนาวินนะครับคณะทำงานศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือว่าสอรสเนี่ยแถลงว่าสอรสได้ออกแถลงการฉบับที่5เรื่องห้ามการถ่ายทอดสัญญาณหรือให้ความช่วยเหลือแก่แกนนำกปปส กรณีปรากฏว่าแกนนำกปปสได้มีการเข้าเจรจาและขู่บังคับเขาใช้คำว่าขู่บังคับนะครับอาจารย์
อืม
ครับ
ผู้บริหารหรือผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ทั้ง 3 5 7 9 และ 11 นะครับ ไม่ให้ถ่ายทอดสัญญาณเกี่ยวกับการแถลงการหรือเสนอข่าวอย่างหนึ่งอย่างใดของรัฐบาลสรส แต่ให้ถ่ายทอดสัญญาณแถลงการหรือเสนอข่าว ของการชุมนุมของกปปสเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าสรสได้พิจารณาแล้วจึงเห็นควรออกคำสั่งห้าม ผู้บริหารผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่ของสถานีวิทยุและโทรทัศน์ทุกสถานีถ่ายทอดสัญญาณหรือให้ความช่วยเหลืออย่างหนึ่งอย่างใดกับแกนนำกปปส เว้นแต่การเสนอข่าวสารตามปกติทั้งนี้เพื่อไม่ให้เป็นการสนับสนุนช่วยเหลือผู้กระทำความผิดฐานกบฏหรือก่อการร้ายดังกล่าว
อืม
สรสจึงแถลงการมาเพื่อสั่งการให้ผู้บริหารสถานีนะครับงดเว้นหรือยุติ การให้การสนับสนุนตามที่กปปสเรียกร้องโดยเด็ดขาดมิฉะนั้นจะต้องรับผิดทางอาญาและทางแพ่ง นะครับซึ่งเรื่องนี้นางสาวสิริมานะครับกล่าวต่อว่าเนื่องจากพนักงานอัยการได้สั่งฟ้องนายสุเทพกับพวกในข้อหาก่อการร้ายเพิ่มเติมอันเป็นความผิดมูลฐานของความผิดตามกฎหมายฟอกเงินสรสจึงได้สั่งให้สำนักงานปปงเข้าดำเนินการเพื่อดำเนินคดีฐานฟอกเงินอันจะนำไปสู่การยึดทรัพย์สินของนายสุเทพกับพวกเพิ่มเติมอีกด้วย แล้วก็ยังเตือนว่าได้ทางสรสเนี่ยได้มีข้อมูลนะครับว่าคืนในวันที่ 9 คือคืนเมื่อวานนี้นะครับจะมีกลุ่มผู้ที่ไม่หวังดีเข้าก่อเหตุร้ายกับกลุ่มที่เข้าร่วมชุมนุมตามจุดต่างๆที่ได้ดาวกระจายไปจึงขอเตือนพี่น้องประชาชนให้ใช้วิจารณญาณงดเว้นการเข้าร่วมชุมนุมหรือเข้าไปบริเวณใกล้เคียงการชุมนุมเพื่อความปลอดภัย
ครับ
พอพูดถึงตัวนี้นะ
วงเล็บศูนย์เถื่อน
ศูนย์เถื่อน
อาจารย์ ก็ต้องขอชมนะสมาคมสองสมาคมนะครับ
ครับ
ประกอบไปด้วยสมาคมนักข่าว วิทยุ และโทรทัศน์ไทย พร้อมกับสมาคมนักข่าว นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ออกแถลงการออกมาโต้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอความเมตตาด้วยว่า ขอให้ทางสอรสนี่ ยุติการข่มขู่คุกคามสื่อ
อืม
เพราะ ทำให้ ผู้สื่อข่าวเกิดความหวาดกลัว คือเขาไปขู่เขาว่าจะเอาทั้งผิดทั้งอาญาทั้งทางแพ่งด้วยนะ
ครับ
แล้วเขาว่าหน้าที่เขาก็ต้องนำความจริงไปสู่ประชาชนแล้วไปขู่เขาทำไม
เขาทำตามหน้าที่
และอีกอย่างที่นายสมบูรณ์ไปคนหนึ่งนะไปถึงปุ๊บนี่ไม่ใช่อยู่ดีๆเข้าไปเลยนะ ก็ทางผู้อำนวยการสถานีกองทัพบกช่อง 5บอกว่าจะไปทานข้าว
เชิญ ครับ แต่ละที่เชิญทั้งนั้นนะ